สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L3608 DT ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 36 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 1,647 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราค่ะ ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L3608 DT ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 54 นะคะ รถจดทะเบียนปี 54 สภาพสวยๆ สมบูรณ์พร้อมใช้ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากตราช้างแบบคานบนนะคะ และด้านหลังตัวนี้ค่ะเกาะเป็นตัวโรตารี่จอบหมุนจากตราช้างนะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้ พร้อมดัน พร้อมปั่นกันเลยค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L3608 DT คันนี้ รถจดทะเบียนปี 54 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและโรตารี่ ราคาเพียง 298,000 บาทเท่านั้นนะคะ 298,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะคูโบต้ารุ่น L3608DT นะคะ สภาพงามๆเช็คเรียบร้อยพร้อมใช้ชั่วโมงทำงานตัวนี้อยู่ที่ 1,100 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะนี่ค่ะ 1,100 ชั่วโมง ระบบเกียร์นะคะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะ ขับขี่ง่ายคล่องตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ค่ะตัวนี้ สภาพเครื่องยนต์ตัวนี้สวยๆเลยนะคะคันนี้เป็น 3 สูบนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึม รถเช็คสภาพให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานทุกระบบสำหรับ 36 แรงคันนี้นะคะท่านใดที่มองหากันอยู่สภาพยางสวยๆนะคะ ตัวนี้ยางเดิมคู่ตัวทั้ง 4 เส้น สภาพสวยค่ะนี่ค่ะ ด้านท้ายงามๆนะคะ ตัวนี้ PTO พร้อมปั่นนะคะ เกาะตัวโรตารี่สูบน้ำพ่นยาได้เลยคันนี้เราติดตั้งเป็นตัวโรตารี่จอบหมุนจากตราช้างให้นะคะ สภาพสวยๆ ใบงามๆค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรารถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L3608DT คันนี้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ คันนี้ 298,000 บาทเท่านั้น ตัวรถใบมีดแล้วก็ตัวโรตารี่ 298,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกใจเรื่องราคาคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ